สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
อือฮึ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
มังกร
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมจนถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะ คุณมังกรจะแม่นยำมากๆเลย
อืม
เดือนสุดท้ายของปีแล้วค่ะ
อืม
ปีหน้าจะเป็นปี 2566 เริ่มต้นเดือนมังกรของคุณแล้ว แล้วเดือนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน
อืม อ่ะ อันนี้เราก็ส่งท้ายกันเลยไง เป็นการส่งท้ายปีในเดือนธันวาคมเป็นเดือนวินาศ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้วินาศแบบที่คุณคิด
ค่ะ
แต่มันวินาศอีกชนิดหนึ่งที่เรียกได้ว่ามาถึงสุดทางแล้วมาถึงปลายทางแล้วว่าอะไรไม่ดีต้องตัดทิ้งไปอะไรไม่ใช่ต้องเขาเรียกว่าเคลียร์ออกไป
จัดการ ค่ะ
อย่าไปเอาสิ่งเดิมๆอยู่กับตัวเองอยู่กับบ้านอยู่กับชีวิตเรามันจะรกไปหมด มันจะทำให้เราไม่มีพื้นที่สำหรับของใหม่ถ้า
เป็นร่างกายก็คือดีท็อกซ์ออกไป
ใช่ไงคือ
ไม่ต้องเก็บเอาไว้เลย
วันนี้เหมือนเราอ่ะจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความคิดในชีวิตประจำวันว่าเราทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองมากขึ้น ซึ่งคุณท่านของพิมพ์เนี่ยนะ <laughs> เป็นคุณท่านแล้วนะ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยบอกเลยว่าดาวประจำตัวไปอยู่การเงินเนี่ยโอ้ยเนี่ยเริ่มชะเง้อมองหาคุณท่านเลยแหละ คุณท่านอยู่ตรงไหนเนี่ยพิมพ์จะต้องไปอยู่ด้วยจะต้องไปอยู่ใกล้ชิดและคอยแบบว่าให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดมากนะคะ เดือนนี้
Personal เลยนะคะ
แน่นอนค่ะเดือนนี้พิมอาจจะมาช้าหน่อยคุณอ้อยอาจจะมาช้าหน่อยแต่มาช้าก็มาแน่นอนแล้วก็มาให้กำลังใจคุณสุดฤทธิ์เลยเริ่มต้นกันในเดือนวินาศเลยวันที่1ธันวาค่ะดาวมฤตยู
ค่ะ ก็ยังกลัวๆอยู่มันวินาศอย่างนี้จะเป็นยังไง
เดินย้อน ใช่แล้วมฤตยูย้อนกลับมาที่เรือนพันธุอีกแล้วมฤตยูอยู่พันธุฉันมา7ปีโอ้โหตอนที่ออกไปฉันสบายขึ้นนิดนึงแล้วตอนนี้ย้อนกลับมาอีกแล้วเราก็เขาให้เคลียร์ไงเขาให้เคลียร์ของที่อยู่ในบ้านเนี่ยมฤตยูก็คือบ้านคือทรัพย์สินคือชีวิตประจำวันคือเขาเรียกว่าอะไรต่อมีอะไรที่อยู่เป็นสมบัติคุณเนี่ยเขาให้คุณเคลียร์ให้โล่งเลย
ค่ะ จริงๆเขาเคลียร์แล้วจริงๆเคลียร์แล้วจัดไว้แล้วอันนี้เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ใช้อันนี้ไม่ใช้
อืม
ไม่ใช่แค่จัดไว้แยกไว้แล้ววางไว้เฉยๆเอาออกไปด้วยค่ะ
ใช่บางคนต้องคำนวณดีๆเลยนะว่าเฮ้ย
ค่ะ
ถ้าฉันอยู่ที่นี่นะฉันจะเช่าอย่างงู้นอย่างนี้คือมันต้องคำนวณค่าใช้จ่ายก่อนว่าเราทำอะไรในชีวิตประจำวันมันคุ้มไหมเราอยู่ตรงนี้เสียเท่านี้เราอยู่ตรงนั้นเสียเท่านั้นเราอะไรยังไงคือตอนนี้เหมือนคุณเริ่มจัดระบบให้ตัวเองแล้วเขาก็มาย้ำอีกทีว่าเดือนสุดท้ายแล้วนะคุณต้องทำแล้วนะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยการเงินคุณจะเด่นดีโด่งขึ้นมาเลยมันจะทำให้ตัวคุณเองอ่ะมีในเรื่องการเงินที่
อ่าฮะ ดูให้ดี โดดเด่นเด้งดึงเลยนะ
ขาเข้าอ่ะคือดีนะแต่ถ้ายังสิ้นเปลืองอยู่ขาออกก็แบบว่ามันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ ย้อนกลับมาให้คิดนิดนึงถึงสิ่งรอบตัวอะไรใช่ไม่ใช่เคลียร์ออกเสื้อผ้าที่ไม่ใส่แล้วหรืออะไรแล้วก็บริจาคไปซะหรืออะไรต่างๆพยายามทำบ้านให้โล่งทำจิตใจให้โล่งใครที่ไม่ใช่เขาออกไปแล้วก็ออกไปก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นในช่วงเวลานี้อยากให้มุ่งอยู่ที่ตัวเอง
อ่า รายรับน่ะมาอยู่แล้ว
มุ่งประเด็นอยู่ที่ตัวเองเลยเพราะเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยการงานจะเด่นมาก นะคะมาต่อกันในวันที่8ธันวา
ค่ะ
8ธันวานี่ไงอีกประเดี๋ยวเดียวนะดาวศุกร์เป็นดาวประจำเรือนการงานเดินเข้าวินาศแต่ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ศุกร์ดวงนี้เนี่ยนะทำให้ตัวคุณเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยการงานฉันแบบเหมือนมีเขาเรียกว่า backup เหมือนมีคนยันหลังออกมาน่ะเพราะว่าวินาศเนี่ยหมายถึงว่าผู้อุปถัมภ์ผู้ค้ำชูหรือคนที่อยู่เบื้องหลังคุณหรือคนที่คอยสนับสนุนคุณตอนนี้มาเป็นมหาจักรแล้วมาอยู่ประชิดกับดาวพุธด้วยซึ่งเป็นดาวที่สัมพันธ์กับเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณด้วยถึงแม้ว่าจะมาอยู่ในเรือนวินาศก็แสดงว่ายังไม่ได้รับตำแหน่งทันทีอาจจะไปได้รับช่วงปีหน้าแต่เนี่ยมาแล้ว
อืม ค่ะ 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 ก็ถึงถามเขาถึงถามไงว่าพร้อมไหมเคลียร์หรือยังทบทวนหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
และ บางคนได้โปรโมทจากที่นี่เหมือนกับว่าได้ผลักดันได้อะไรบางคนได้เปลี่ยนงานได้ย้ายงานหรือบางคนตัดสินใจว่าฉันจะย้ายอาชีพไปเลยเปลี่ยนอาชีพไปเลยจากเดิมๆที่ทำอยู่เนี่ยโอ้ไม่ไหวแล้วมันอยู่มา10 ปีแล้วไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ก้าวหน้าเลยตัดทิ้งตัดใจแล้วมาเป็นอาชีพใหม่คือลุคใหม่สไตล์ใหม่ของคุณเลยตอนนี้คือเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับการเปลี่ยนในประมาณนี้
คือตัดสินใจมาตั้งนานแล้วอยากทำมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้ทำสักทีคราวนี้คือเวลาทำเวลา action นะคะ
ใช่แล้วอย่าลืมนะว่าดาวศุกร์อีกขาหนึ่งเขาเป็นปุตะเนี่ยนะพอหลังวันที่8เป็นต้นไปเนี่ยโอ้การเงินการทองและปุตะเนี่ยเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับจิตใจด้วยข่าวดีมาเต็มบางคนนะไปแอบชอบใครเพราะปุตะเป็นเรือนน้องของปัตตานิเลยไปแอบชอบใครนี่แหละหลัง8ธันวาแหมได้กุ๊กกิ๊กได้นัดไปคริสต์มาสกันนู่นนี่นั่นหรืออะไรได้ข่าวดีในเรื่องของหัวใจด้วยบางคนมีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยก็ได้เลื่อนสถานะความมั่นคงกันชัดเจนมากขึ้นเผลอๆในเดือนนี้ดูฤกษ์กันเลยแหละ
อ่า
จะได้แบบพุ่งปรี๊ดเลยว่าโอ้ยเนี่ยฉันติดขัดมานานแล้วตอนนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะสร้างครอบครัว
มีเรื่องใหม่ๆสิ่งใหม่ๆทำให้ได้รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาบ้าง
ใช่แต่อย่างน้อยอ่ะพิมพ์เนี่ยก็อยู่ในครอบครัวคุณด้วยนะ <laughs> เกาะติดทุกสถานการณ์เพราะว่าปีหน้าเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันนะคะ
ไม่ปล่อยนะ
ไม่ปล่อยแน่นอนค่ะต้องยึดติดไว้เลยค่ะต่อกันในวันที่16ธันวาค่ะ
อือฮึ
ดาวอาทิตย์เดินก็มาอยู่ในเรือนวินาศมาและตัวช่วยของเราอาทิตย์มาจากเรือนมรณะ
อือฮึ
มรณะวินาศลบกับลบเป็นบวกแน่นอนค่ะสิ่งที่เคยทำให้คุณรู้สึกว่าขุ่นเคืองหมองใจสิ่งที่เคยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองหรือแม้กระทั่งบางคนรู้สึกว่าปีนี้ฉันเหมือนแก่ลงอ่ะฉันเหมือนแบบสุขภาพร่างกายอ่อนแอฉันเป็นอะไรไม่รู้นอนก็ไม่หลับรู้สึกพีคๆชีวิตมันน้อยๆคือวันนี้แหละ
บวก อืม ฉันทำแบบเดิมมาตั้งนานแล้วฉันไม่ได้ออกกำลังกายเลยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วจะทำเหมือนเดิมไหมไม่ได
ไม้
ต้้องเปลี่ยนค่ะ
คือแบบที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าฉันน่ะโหรู้สึกว่า มันยังไงไม่รู้กินอะไรก็ไม่อร่อยนี่ขนาดไปกินส้มตำที่อร่อยที่สุดเลยนะทั้งเปรี้ยวทั้งอะไรอย่างงี้แต่ฉันก็ยังรู้สึกเบื่อๆอยู่ดีฉันแบบเหมือนทำอะไรแล้วตัวเองก็ไม่มีชีวิตชีวาคือวันเนี้ยพอหลัง16ธันวาปุ๊บสิ่งที่ขุ่นเคืองหมองใจทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะหายออกไปจากชีวิตคุณปุ๊บครึ่งเดือนหลังอ่ะคุณก็จะได้พบกับสิ่งดีๆแล้วคุณเองก็รู้สึกว่า alert มากเลยกับการที่ได้ไปกินไปเที่ยวไปอะไรต่างๆนานาชีวิตจะเริ่มสว่างสดใสมากขึ้น
พูดง่ายๆว่าเป็นช่วงที่ จัดการซะให้สิ้น จัดการซะให้มันหมดไปอะไรที่เราตัดสินใจไว้แล้วตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำอะไรใหม่ขึ้นมาณช่วงระยะเวลานี้ที่คุณจะได้มีกำลังใจมีไฟที่จะทำก็คือกลางเดือน
ใช่แล้วกลางเดือนเนี่ยเสาดวงนี้เนี่ยเดินหน้าแล้วนะเดินหน้าแล้วทีนี้เขาเดินหน้าไปรับตำแหน่งเป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงินฉะนั้นกลางเดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณจะมีโชคลาภด้วย
ค่ะ
ก็ได้ลุ้นได้นู่นได้นี่ได้นั่นบางคนก็ได้โบนัสพิเศษจากบริษัทบางคนก็ได้สิ่งดีๆงามๆหรือบางคนได้เงินที่เคยลืมไปแล้วพอวินาศคือลืมไปแล้วว่าจะได้สุดท้ายก็คือได้เป็นเงินประกันเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นที่ทำไว้นานมากเป็น
เงินตกเบิกเงินคอมมิชชั่น
อะไรต่างๆแบบนี้คือมันจะมามากคนที่ขายของช่วงเดือนนี้พยายามลดเข้าไว้ลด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 ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณจะยอดดีมากแล้วพยายามปล่อยสินค้าใหม่ในช่วงปีหน้าก็คือเดือนหน้าเลยมาโผล่มาวันที่2 4 มกราเนี่ยคุณก็ปล่อยได้เลยเพราะจังหวะการงานการเงินของคุณช่วงหลังปีใหม่ต้องดีมากๆ
พูดง่ายๆว่าช่วงต้นเดือนนี้ถ้ามีสินค้าอยู่ให้เคลียร์สต็อกเดิมก่อนเคลียร์สต็อกเดิมก่อนคุณจะลดราคาจะเซลล์อะไรยังไงก็แล้วแต่จัดการไปเลยแล้วก็พอมีสินค้าใหม่โปรโมทเลยตอนหลังที่กลางเดือนไปแล้ว
ใช่วันที่2นะกับวันที่4มกราคม2วันนี้คือวันดีมากเลยคุณจะทำบุญจะเริ่มต้นสินค้าใหม่หรืออะไรต่างๆเนี่ยคือพิมพ์บอกเลยว่าตั้งหลักได้เลยไม่ต้องรออะไรแล้ว
เพราะว่าทำมาตั้งนานแล้วตอนนี้ก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับรางวัลบ้างแล้วช่วงนี้เคลียร์ให้ดีเลยค่ะ
นะคะ ค่ะ
จัดการให้ดีเลยอะไรที่ค้างไว้ดีท็อกซ์ออกไปเลยทั้งร่างกายและจิตใจ
ใช่ค่ะ
นะคะก็คือพอพูดถึงดีท็อกซ์นึกถึงตัวนี้เลยค่ะ
นี่เลยค่ะ
<laughs> ตัวนี้เลยค่ะที่เอามานี้เพราะว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณค่ะถามกันมาเยอะมากว่าเดี๋ยวนี้สลิมมีไปไหนตัวนี้จะเป็น
นี่เลย ค่ะ
SMD Fiber ค่ะเป็นขั้นต่อขึ้นมาของสลิมมีที่
ยังมีชีวิตอยู่ <laughs>
ยังมีชีวิตอยู่ที่ริต้าทานเองมาตลอดนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของเองด้วยก็คือตอนนี้จัดโปรโมชั่นให้แบบนี้ค่ะเป็นของขวัญให้คุณซื้อ1แถม2กลับมาอีกรอบหนึ่งแค่200ชุดเท่านั้นจะให้เป็นของขวัญตัวเองก็ได้หรือว่าจะให้เป็นของขวัญให้ใครก็ได้ละส่งชื่อที่อยู่มาแล้วเดี๋ยวริต้าส่งไปให้ถึงบ้านเขาเลย
เป็นตัวช่วยสำหรับคนที่ปาร์ตี้หนักๆในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะเขาเรียกว่า
ทานเยอะ
โอ้ทานเยอะแล้วก็ต้องระบายออกไปต้องนู่นนี่นั่นเพราะว่าเราจะมีปาร์ตี้หลายวันเหลือเกิน
ไม่ใช่แค่ดีท็อกซ์ธรรมดาไม่ใช่ยาถ่ายธรรมดาตัวนี้นะคะจะช่วยให้คุณทั้ง slim ทั้งดีท็อกซ์ทั้งช่วย block burn แล้วก็ผิวใส bright ขึ้นมาด้วยค่ะ
บางคนถามอาจารย์พิมพ์ทานหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ slim เลยโธ่ <laughs> เธอฉันนี่ริมแล้วนะ <laughs> ริมไปนู่นแล้วนะฉันบอกเลยว่าฉันทานอยู่นะคะ
ผิวเขาดีผิวละเอียดมากคืออาจารย์พิมพ์เนี่ยเขาจะเป็นคนช่วงบนเขาจะ
อืม
เต็มแต่ช่วงล่างคือเขาจะสลิม
ค่ะ ช่วงล่างนี่แหลมเปี้ยว <laughs> นะ
<laughs> ช่วงล่างนี่เขาจะสลิมค่ะ
ค่ะ
คนไม่รู้นึกว่าอ้วนไง
ไม่ใช่ค่ะดิฉันหุ่นพอดีพอประมาณค่ะนะคะ
ไม่ได้อ้วนค่ะ <laughs> ค่ะแล้วก็พูดถึงตัวนี้ด้วยค่ะชุดสุดคุ้ม
อ่า
ชุดสุดคุ้มในเข็มทิศดวงชะตาของเราถ้าใครยังไม่ได้ตัดสินใจโอกาสสุดท้ายแล้วค่ะถึง31ธันวาคมนี้เท่านั้นเพราะว่าจะได้เป็นไกด์ไลน์ให้คุณในปีหน้าด้วยนะคะ
ค่ะ
1,680 บาทค่ะแล้วก็ค่าส่ง60
ค่ะ
บาทตามรายละเอียดที่ขึ้นมานี้เลยค่ะ
อือฮึ
ใครยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ